มา อ่ะของมึงมาก่อน
อ้าว โอ้โหยี่หมูลาวาเหมือนเดิม
ถ่ายคลิปอีก
ผมมี50
70
ผมมี50 70
เอาดิหมดเหมือนกันปะ
เหมือนกัน ไหนวะในไง2023ไหนวะ เนี่ยตั้งเพจ 2023
แต่ 50คือจางๆอ่ะ
แม่ผม70
และยิงหมูด้วย เนี่ย ที่จุดวาร์ปเนี่ย
โอ้โห เอ้ยหมูนี่มีที่วาร์ปด้วยเหรอ
มี
เฮ้ยแปลกว่ะ
เห็นดี1,000ละ เดี๋ยวจะไปยึดครองโลกไอ้ดี1,000กัน
เดี๋ยวข้าจะมาซื้อแป๊บฟี่กินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปไหนว่าไหนร้านแป๊บฟี่วะมีแป๊บฟี่ไหมไหนร้านแป๊บฟี่
ตอนนี้กูจะตายเนี่ย
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
โดนเพื่อนมึงอ่ะยิงยับ
แป๊บฟี่อะ
ไอ้ต๊อด
อะไร
จู โอ้ยยิงไปกูต้องเสียสละลงลาวาไงเลย
อุ้ยเพื่อนมึง โอ้เร็วเร็ว
นี่เนี่ยกูเห็นมึงล่องหนเนี่ย
ว่ายลาวา ว้าย ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงนี่แบบ อุ้ยกูจะมาซื้อแป๊บฟี่กิน อุ้ย จะตายเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อแป๊บฟี่กิน
มึงสามารถระบายอารมณ์ของผมได้
จริงเหรอ
ใช่มึงไม่เจ็บหรอก
จริงเหรอ
จริง ยอยซิงเกิลลาน
ฉันเกิดว่าจะมาซื้อแป๊บฟี่กินที่ตรงนู้นน่ะที่ร้านเนี่ยเขาเปิดปี2023แต่เนี่ยปี 2023พอดีข้ากำลังเดินไปซื้อ
ก็ ใช่ตอนนี้ผมเลยเป็นที่
อ้าว
แต่หาวอลละ
ยังไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ก็เขายิงมึงอ่ะ